Good morning 你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูนุ้ยนะคะ เราจะมาเรียนสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด หน่วยสีแสนสวยกันค่ะ ทบทวนสาระการเรียนรู้ที่เราเรียนผ่านมาก่อนนะคะ ในวันที่หนึ่งเรารู้จักชื่อสีไปแล้ว Red คือสีแดง Green คือสีเขียว Blue คือสีน้ำเงิน Pink คือสีชมพู นี่คือตัวอย่างนะคะ วันที่สองเรารู้จักประเภทของสี ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง สีที่ได้จากธรรมชาติ ใบเตยได้สีเขียว อัญชันได้สีน้ำเงิน ต่อมาข้อที่สองก็คือ สีที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สีเทียน สีไม้ สีน้ำนะคะเด็กๆ วันนี้คือวันที่สาม เราจะมารู้จักแม่สีกันค่ะ แม่สี ดูนะคะ แม่สีมีสีอะไรบ้าง เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ แม่สีมีอยู่สามสีนะคะเด็กๆ สีแรกเลยค่ะ สีอะไรคะ เก่งมากค่ะ สีน้ำเงินนั่นเอง สีที่สองค่ะเด็กๆ สีอะไรคะ สีแดง เก่งมากค่ะ ต่อไปสีที่สามนะคะ สีอะไรคะ สีเหลือง เก่งมากค่ะเด็กๆ แม่สีของเราจะมีอยู่สามสี สีที่หนึ่งคือสีน้ำเงิน ถูกต้องค่ะ สีที่สองคือสีแดง เก่งมากค่ะ สีที่สามคือสีอะไรคะ สีเหลือง ถูกต้องค่ะ นี่คือแม่สีสามสีนะคะ สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลืองนั่นเอง แม่สีสามารถผสมสีและได้สีต่างๆ นี่คือคุณค่าพวรสารข้อที่สิบสองนะคะ จบลงแล้วค่ะกับการที่เราเรียนรู้เรื่องแม่สี แม่สีจะมีอยู่สามสี สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลืองนะคะเด็กๆ เราได้คุณค่าพวรสารข้อที่สองเรื่องของความจริง เพราะแม่สีแต่ละสีถ้าเรานำมาผสมกันเราจะได้สีอีกสีหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น สีน้ำเงินผสมกับสีเหลือง ก็จะได้สีเขียวนั่นเองค่ะเด็กๆ จบลงแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป คลิปนี้คุณนุ้ยขอลาไปก่อน เชี่ยเชี่ยเหล่าซือเหล่าซือใจเจี้ยนค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย